ว้าว ฉันได้เครื่องกดน้ำแฟนต้าอัตโนมัติเจ๋งไปเลย ให้ตาย ฉันได้ส้มเปรี้ยวๆแบบนี้ห่วยแตกอะ ส่วนฉันได้น้ำพุแฟนต้าบริตนี่น่าสงสารเธอไม่โชคดี แต่เริ่มก่อนนะ โอ้ให้ตายก็ได้ไม่อยากกินมันเลย แต่ก็ต้องกินนะ แล้วกลิ่นก็แย่มากด้วย เอาล่ะ บีบออกมาครึ่งหนึ่งเลย ไม่ต้องเสียเวลาปอกเปลือกไปนาน แล้วกัดเข้าไป โอ้ยเปรี้ยวตาจะแตก เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรอยู่ในปากด้วย ดูเหมือนจะเป็นเม็ดส้มมา โอ้ไอเดีย อยากรู้จังว่าถ้าเราปลูกมันในดินจะโตไหม มาทดสอบกัน สิ่งสำคัญคือต้องรดน้ำด้วย เจ้าต้นไม้จงโตจงเติบใหญ่ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อสาวๆเห็นนี่มะ ฉันปลูกส้มได้ และกลิ่นก็หอมน่ากินมากด้วย ไม่เหมือนเมื่อกี้อะ แต่ฉันจะไม่กินมันเฉยๆ ฉันจะทำน้ำผลไม้คั้นสดๆสักแก้ว ฉันมั่นใจมันทั้งอร่อยและก็หวานมากๆ มาลองกัน โอ้ฉันพูดถูกแล้ว มันอร่อยสุดๆ ฉันชอบมากเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วแมรี่ ได้เลย ฉันไม่มีช้อน เลยต้องใช้นิ้วเลอะเทอะสักหน่อย แต่หวังว่าจะคุ้มค่า โอ้ใช่ น่าทึ่งมาก น้ำพุนี้เกินความคาดหมายของฉัน หยุดไม่ได้แล้ว เอาไม่นะ ใครก็ได้ส่งผ้าเช็ดปากให้ฉันหน่อย โอ้ เธอมีหลอด เอามานี่เลย นี่ ใช่แล้ว ดื่มได้สะดวกยิ่งขึ้นแบบนี้นะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ แขนแย่เธอหยิบหลอดไปเนี่ยไม่ขอเลย เอานี่ไปซะ เอาไม่นะ เธอทำอะไรกับน้ำพุของฉัน ไม่ใช่ที่หน้าฉัน โอ้แม่จ๋าชุดแสนแพงของฉัน แล้วก็เมคอัพด้วยเลอะหมดแล้ว เป็นไงล่ะ ไม่ควรเอาหลอดไปตั้งแต่แรก โอลิเวียเธออยู่ไหนอะเอาล่ะสาวๆดูเหมือนว่าถึงตาฉันแล้วนะ ในเครื่องนี้มีแฟนต้าตั้งหลายกระป๋องแน่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี จริงด้วยฉันคิดว่า ฉันมีเหรียญอยู่สักไหนสักที่นะ ต้องเอามันออกมาเพื่อกินน้ำเจอแล้ว เอาไปเลยเครื่องจ๋า ขอแฟนต้าสีม่วงให้ฉันหน่อย เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ เอาฉันจ่ายเงินแล้วนะ เอาแฟนต้ามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ให้ตายเถอะ ดูเหมือนมันจะติดอะ งั้นเราพยายามเอื้อมมือเข้าไปหยิบดู เร็วเข้าอีกนิดเดียว เกือบแล้ว เอ้ย ใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันติดอยู่ในนี้ช่วยด้วย ใครก็ได้ เอาไม่นะโอลิเวียเธอติดอยู่ข้างในได้ไง ไม่ต้องกลัวนะฉันมีไอเดียแล้วฉันมีเหรียญนะ เอาไม่นะแม่จ๋า โอ้ย ไม่อยากจะเชื่อ ฉันเป็นอิสระแล้วพร้อมกับแฟนต้า2กระป๋อง ต้องอย่างนี้สิขอบคุณนะบริตนี่นี่ให้เธอ มาดื่มเพื่อความฉลาดของเธอกัน โอ้เย่ โอ้บะหมี่ฉันชอบมันมากๆไม่แล้วเลยมันดูน่าอร่อย สวยงามมากนี่มันสุดยอดมากเลย เอาล่ะโอลิเวียเริ่มก่อน ตามที่เธอต้องการนะ เอาล่ะฉันได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มาลองกัน โอ้ทำไมมันแข็งจนกัดไม่เข้าเลย ลองอีกทีสิโอ้ไม่นะฟันฉัน ฉันคิดว่ามันหักแล้ว พอกันทีบะหมี่วอนเองนะเอานี่ไปเลย ถามจริงไม่เกิดอะไรขึ้นเลยอะ โอ้ไอเดีย ฉันไม่มีกาต้มน้ำร้อนแต่ทำไมฉันต้องการมันด้วยในเมื่อข้างนอกมีอากาศที่งดงามมาก ตกแรงๆไรฝนฉันต้องการน้ำนี่เป็นวิธีที่แปลกมากอะ ดูสิสาวๆเส้นบะหมี่ของฉันเปียกชุ่มและก็นิ่มขึ้นมาแล้ว ทีนี้ก็มาลองกันรสชาติที่น่าทึ่ง โอ้ใช่กลิ่นหอมมากด้วย เอาล่ะขอให้ฉันอร่อยนะ โอ้ใช่ฉันหิวมากๆไม่ได้กินข้าวมา3 วันแล้ว ถามจริงอร่อยมากเลยเหรอนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเธอคงหิวมากจริงๆมีพยาธิหรือเปล่าเนี่ย หมดแล้วฉันจะเก็บกล่องไว้ ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วบริตนี่ว้าวไม่เหมือนกับโอลิเวียฉันได้กินบะหมี่ดีๆไม่ใช่บะหมี่จนๆส้มปกติไม่ต้องการฉันว่าใช้แบบฟ้าดีกว่ามันสามารถหมุนได้กินแบบนี้สะดวกกว่ามาก แค่กดปุ่มบะหมี่ก็หมุนเข้ามาเองแล้ว ไม่อยากจะเชื่อเป็นปุ่มที่เจ๋งจังเลยอย่างเจ๋งอะ แล้วฉันกดปุ่มละ ไม่ไม่นะอย่าทำทำแบบนั้นทำไมเนี่ย เอ้ยฉันไม่คิดมันจะเป็นแบบนี้อะไม่คาดไม่ถึงเลย ปิดมันเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ยให้ตายเถอะโอลิเวีย โอ้ขอโทษ นี่บะหมี่ของเธอเอาไปสิ โอ้ขอบคุณนะ เอาล่ะมาลองกัน มันคือเยลลี่แล้วก็ยังอร่อยมากๆด้วย แต่ว่าตาเธอแล้วแมรี่ ในที่สุดฉันรอตั้งนานนะ อะไรกันเนี่ย แน่นอนว่าฉันควรได้บะหมี่ทองคำที่แพงที่สุดแต่ไม่ใช่ทำมาจากทองคำจริงๆนะ ฝันร้ายชัดๆจะกินได้สักเส้นไหมเนี่ย ไม่จริง เอาล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้นึกออกแล้ว สไตลิสต์ด่วนเลย สวัสดีคุณหนู เห็นนี่มะมันคือทองคำที่แพงที่สุดในโลกฉันต้องการให้อยู่บนตัวฉันแค่แป๊บเดียวคุณหนูอีกไม่นานมันก็พร้อม ฉันต้องการกรรไกรแล้วก็เข็มอันแหลมคมโอ้ยแม่จ๋า เกือบจะเสร็จแล้วโอ้โหเจ๋งจังเลยเธอชอบไหมบริตนี่ชอบสิเจ๋งไปเลย ขอแนะนำคุณหนูแมรี่และมงกุฎทองคำอันใหม่ของเธอ ราชินีคนใหม่มาแล้วเป็นยังไงล่ะชอบหรือเปล่า บราโวนี่มันเหลือเชื่อมาก และค่าบริการของเธอโอ้ขอบคุณค่ะคุณหนู บาย เธอสวยมากเลย ขอบคุณฉันรู้ ครั้งนี้ฉันได้นูเทลล่า1 ขวด ส่วนของฉันไม่ธรรมดามันคือนูเทลล่าสีรุ้งที่สวยงามแน่นอนว่านูเทลล่าที่แพงและก็อร่อยที่สุดคือนูเทลล่าสีทอง และมันก็เป็นของฉัน โอลิเวียเธอก่อน โอ้เจ๋งแถมเป็นขวดใหญ่มาก อะไรอะมันไม่มีอะไรเลยอะมันว่างเปล่า น่าสงสาร ถึงฉันจะไม่รวยนะแต่ฉันก็ฉลาดมาก กับนมสดแก้วนี้เราจะเปลี่ยนช็อกโกแลตเหลือๆให้กลายเป็นช็อกโกแลตมิลค์เชคได้ ฉันเคยลองทำแบบนี้มาก่อนตอนวันเกิดแค่แป๊บเดียวก็พร้อมแล้ว ใส่หลอดลงไปแล้วก็มาลองได้ เห็นไหมว่าไอเดียของฉันมันเลิศแค่ไหน อร่อยจังเลย ยำยำยำวิเศษมาก ดูเหมือนว่ายังเหลืออยู่ หมดแล้วช่างเถอะ ทีนี้ก็บริตนี่ ไม่มีปัญหา สวยจังเลย เราไม่ไหวที่จะลองช็อกโกแลตราคาแพงแบบนี้ เออใช่ฉันมีทุกรสในนิ้วเดียวและมันก็อร่อยเกินบรรยาย เอาล่ะฉันอยากกินมากกว่านี้และแน่นอนว่าฉันมีช้อนที่ใหญ่กว่าสำหรับงานแสนหวานแบบนี้แหละ เดี๋ยวนี้สิมันเจ๋งแค่ไหน ไม่ล่ะฉันว่ากินด้วยมือดีกว่ามันเร็วกว่าเยอะเลยอะไรอะเหมือนมือจะติดอยู่ในขวดเอามือมาไม่ได้เอาไม่นะโอลิเวียทำอะไรสักอย่างสิก็ได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเคยติดแบบนี้มาเป็นร้อยครั้งแล้วล่ะ และสบู่ก็ช่วยฉันได้เสมอ เยี่ยมมากเธอดึงนะแล้วฉันจะจับขวดไว้ เร็วเข้าดึงแรงๆว้าวหลุดแล้ว เอ้าฉันได้รสชาติของสบู่อะ ฮะเจ๋งไปเลย เอาล่ะแมรี่ถึงตาเธอแล้ว ในที่สุดได้เวลาลองนูเทลล่าที่แพงที่สุดในโลกกันแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันแข็งแกร่งไม่พอมันหนักเกินไป โอ้ไอเดียตอนนี้ฉันต้องการพ่อบ้าน พร้อมให้บริการคุณหนูเอาผ้าเช็ดปากมาให้ฉันหน่อย และตอนนี้ก็เทนูเทลล่าสีทองให้ฉัน ฉันรออยู่สักครู่คุณหนู อร่อยจังเลย ช้าๆหน่อยสิไม่ต้องรีบแบบนี้แหละดีมาก ดีใจที่คุณพอใจ โอ้สุดหล่อ สวัสดีค่ะ ฉันบอกว่าให้ช้าๆไง พอแล้วพอที ดูเหมือนแมรี่เรียกคุณอยู่นะ อะไรนะ โอ้ไม่นะขอโทษครับคุณหนูผมขอโทษจริงๆผมว่าผมต้องไปแล้ว ไปเดี๋ยวนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรา เรายังมีตอนที่น่าสนใจอีกมากมายแล้วเจอกันใหม่นะบาย